ประเพณีที่พระภิกษุบรรพชาหัว และยอมรับวิถีชีวิตที่เรียบง่ายนั้นมีความหมายลึกซึ้งและสัญลักษณ์ภายในศาสนาพุทธข้อปฏิบัตินี้ที่อาจดูเหมือนเป็นแค่พิธีกรรมมีหลักฐานที่แตะถึงหลักการพื้นฐานที่สุดของทางเดินพุทธศาสนาโดยเฉพาะการปล่อยวางความอ่อนน้อมถ่อมตนและการแสวงหาการปลดปล่อยจากอัตตา เมื่อพระภิกษุเลือกที่จะโกนหัวเขากำลังทำการสละสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของความหลงไหลและการยึดติดกับสิ่งของทางโลกผมมักจะถือเป็นสัญลักษณ์ของตัวตนความสวยงามและแม้กระทั่งความภาคภูมิใจส่วนบุคคลการโกนผมเป็นการตัดขาดจากการยึดมั่นในสิ่งเหล่านี้และแสดงถึงความมุ่งมั่นที่จะปลดปล่อยจากความกังวลเกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอกและการยอมรับจากสังคมเขาเลือกที่จะละทิ้งสิ่งที่เป็นตัวแทนของตัวตนส่วนบุคคลเพื่อให้สอดคล้องกับอุดมคติที่ว่าในทางเดินจิตวิญญาณนั้นไม่มีที่สำหรับอัตตา นอกจากการโกนผมแล้วพระภิกษุบรรพชายังใช้ชีวิตที่เรียบง่ายและอดทนสิ่งของที่พระภิกษุถือครองมักจะมีเพียงไม่กี่ชิ้นที่จำเป็นเสื้อผ้าชามบิณฑบาตและบางครั้งก็อาจจะมีสิ่งของจำเป็นอื่นๆวิถีชีวิตนี้สะท้อนถึงหลักการของการปล่อยวางซึ่งความสะดวกสบายและการสะสมทรัพย์สินถูกแทนที่ด้วยการแสวงหาชีวิตที่สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมและความต้องการพื้นฐานในพุทธศาสนาเชื่อว่าความต้องการทรัพย์สินและการแสวงหาความสุขจากสิ่งของทางโลกเป็นแหล่งของความทุกข์เมื่อเลือกใช้ชีวิตที่เรียบง่ายพระภิกษุจะพยายามหลีกเลี่ยงกับดักของความอยากและความวิตกกังวลที่เกิดจากการยึดติดกับสิ่งของและความสะดวกสบาย แต่มันไม่ได้เป็นแค่การฝึกฝนส่วนบุญวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของพระภิกษุเป็นแบบอย่างให้แก่สังคมและเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนรอบข้างสะท้อนถึงชีวิตของตัวเองและตั้งคำถามถึงความจำเป็นในการสะสมทรัพย์สินที่เกินพอ เมื่อมองดูตัวอย่างของพระภิกษุหลายคนเริ่มเข้าใจว่าความพึงพอใจแท้จริงนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับทรัพย์สินหรือสถานะแต่ขึ้นอยู่กับจิตใจที่สงบและการปล่อยวาง สำหรับพระภิกษุหัวที่ถูกโกนและชีวิตที่เรียบง่ายยังเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นในทางปฏิบัติทางจิตวิญญาณและวินัยการกระทำเหล่านี้เสริมสร้างแนวคิดที่ว่าทางไปสู่การตรัสรู้ต้องการการเสียสละและการพร้อมที่จะละทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นการปฏิบัติในแบบพระภิกษุที่มีข้อจำกัดเหล่านี้เป็นโอกาสที่พระภิกษุจะฝึกฝนความอ่อนน้อมถ่อมตนและการควบคุมตนเองซึ่งเป็นคุณธรรมที่สำคัญในพุทธศาสนา ในสาระสำคัญการเลือกโกนหัวและใช้ชีวิตต่อที่เรียบง่ายยอนั้นไม่ใช่แค่ประเพณีทางสายตาหรือการกระทำที่เป็นสัญลักษณ์แต่เป็นการก้าวไปสู่จุดมุ่งหมายที่แท้จริงในอุดมคติองค์พุทธศาสนาที่เป็นเสรีภาพพอภายในเมื่อพระภิกษุสละสิ่งที่ไม่จำเป็นและตัดขาดจากกับดักของอัตตาเขากำลังก้าวเข้าใกล้เป้าหมายในการเอาชนะความทุกข์และบรรลุสันติภายในการกระทำเหล่านี้แสดงถึงแก่นแท้ของพุทธศาสนาอย่างเป็นรูปธรรมการปลดปล่อยจากพันธนาการที่ผูกมัดเราในวงจรของความอยากและความทุกข์ ดังนั้นเมื่อพระภิกษุสละผมและสิ่งของพระภิกษุเหล่านั้นกำลังกระทำการแสดงถึงความมุ่งมั่นในทางปฏิบัติและคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เตือนทุกคนในรูปแบบที่มองเห็นได้ว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ภายนอกแต่กลับเป็นเส้นทางภายในที่แต่ละคนเดินทางไป พระภิกษุบรรพชาโดยการโกนหัวและเข้าสู่ความเรียบง่ายของชีวิตพระภิกษุนั้นไม่เพียงแต่เป็นการปฏิบัติพิธีกรรมแต่เป็นการยอมรับการฝึกฝนลึกซึ้งที่หล่อหลอมเส้นทางจิตวิญญาณของเขาการปฏิบัตินี้อาจดูเรียบง่ายแต่ในความเป็นจริงคือผลลัพธ์จากความเข้าใจที่ซับซ้อนเกี่ยวกับการยึดติดอัตตาและการระบุด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่มีอิทธิพลต่อชีวิตเราในพุทธศาสนารูปลักษณ์ภายนอกมักถูกมองว่าเป็นชั้นผิวที่ปิดบังแก่นแท้ของการเป็นอยู่เมื่อปล่อยผมพระภิกษุแสดงถึงการยอมรับลึกซึ้งในการปล่อยวางจากตัวตนของตนเองปล่อยสิ่งที่มักจะเกี่ยว โยข้องกับความหยิ่งโสและความภาคภูมิใจในหลายๆวัฒนธรรมผมเป็นสัญลักษณ์ของสถานะสไตล์หรือแม้กระทั่งอำนาจส่วนบุคคลแต่การตัดผมทั้งหมดพระภิกษุกำลังยืนยันความมุ่งมั่นในเส้นทางแห่งการสละสิ่งที่ไม่จำเป็นและการแสวงหาความลึกซึ้งในตัวตนที่แท้จริงของเขา วิถีชีวิตที่เรียบง่ายของพระภิกษุเป็นมากกว่าการเลือกวิถีชีวิตมันคือการฝึกฝนที่ช่วยให้เขาฝึกฝนจิตใจให้พบความพึงพอใจจากสิ่งเล็กๆ โดยไม่ต้องพึ่งพาความฟุ่มเฟือยสำหรับหลายๆ คนการแสวงหาความสะดวกสบาย และความร่ำรวยกลายเป็นเป้าหมายของชีวิต และเป้าหมายนั้นก่อให้เกิดความวิตกกังวล และความไม่พอใจ เนื่องจากความอยากไม่มีที่สิ้นสุดอย่างไรก็ตามพระภิกษุเลือกที่จะปลดปล่อยจากความทะเยอทะยานเหล่านั้น และแสวงหาสันติสุขที่ไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายนอกเขาเรียนรู้ที่จะหาความสุขในแต่ละการกระทำเล็กๆ หายใจลึกๆ และในทุกๆ การมีปฏิสัมพันธ์ที่ชีวิตมอบให้โดยไม่จำเป็นต้องครอบครองหรือสะสม การปล่อยวางนี้เป็นการปฏิบัติที่ต้องการความตั้งใจอย่างต่อเนื่อง และการฝึกฝนจิตใจที่เข้มข้น โดยที่ทุกๆ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือการเชื่อมโยงกับโลกทางวัตถุที่พระภิกษุเลือกที่จะหลีกเลี่ยงการแสวงหาความเรียบง่ายยอสุดขีดจึงกลายเป็นเครื่องมือที่มากกว่าการทำให้เขาพลาดความสะดวกสบายมันนำไปสู่เสรีภาพภายในที่หลายๆคนไม่สามารถสัมผัสได้เสรีภาพ นี้คือการปลดปล่อยจากโซ่ตรวนของความอยากเป็นการหลีกหนีจากมายาที่มีอิทธิพลจากการควบคุม และการครอบครองที่สังคมให้ค่าและสนับสนุน ในพุทธศาสนาการใช้ชีวิตด้วยสิ่งจำเป็นเพียงอย่างเดียวมีความหมายว่าความสุขที่แท้จริง และความพึงพอใจอย่างแท้จริง ไม่สามารถพบได้ในสิ่งที่เราครอบครอง หรือในสถานะที่เราสร้างขึ้นพระภิกษุเมื่อปฏิเสธทรัพย์สิน และยอมรับการดำรงชีวิตที่เรียบง่ายแสดงให้เห็นถึงความเชื่อที่ว่าจิตต่อใจมนุษย์สามารถพบความสงบในโลกที่ทิ้งสิ่งกีดขวางเหล่านี้ออกไป นอกจากนี้ยังสะท้อนถึงความเข้าใจที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับความทุกข์ความยึดมั่น และความต้องการที่ไม่รู้จักจบ ตัวอย่างของพระภิกษุก็เชิญชวนให้ผู้คนพิจารณาว่าการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ และมีสติจริง ๆ หมายถึงอะไรสำหรับพุทธศาสนาการใช้ชีวิตด้วยความเรียบง่ายไม่เพียงแค่เป็นวิธีการลดความทุกข์แต่ยังเป็นการฝึกปฏิบัติการมีสติที่ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งวัตถุท่าทาง และการปฏิสัมพันธ์ต่างๆ ถูกชื่นชมในคุณค่าที่แท้จริงของมัน โดยไม่จำเป็นต้องเพิ่มชั้นของการยึดติดหรือความคาดหวังเมื่อพระภิกษุใช้ชีวิตอย่างน้อยที่สุดเขาก็ไม่ได้แค่ห่างไกลจากความสะดวกสบายทางวัตถุแต่ยังทุ่มเทให้กับการมีสติและการใส่ใจในระดับที่ลึกซึ้ง ซึ่งทุกๆรายละเอียดของชีวิตจะถูกสัมผัสด้วยความชัดเจน และจุดมุ่งหมายสภาวะของการมีสติที่ปลูกฝังในความเรียบง่ายนี้ทำให้พระภิกษุสามารถมองเห็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างโดยรับรู้ว่าแต่ละการกระทำความคิด และอารมณ์มีส่วนร่วมในการไหลของชีวิตความเรียบง่าย จึงไม่ใช่การเสียสละแต่เป็นวิธีการใช้ชีวิตที่จริงแท้และสอดคล้องกับสิ่งแวดล้อมและตัวเอง ในทางปฏิบัติการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายนี้เกี่ยวข้องกับระเบียบ และวินัยที่เข้มงวดโดยกิจกรรมประจำวันเช่นการนั่งสมาธิการศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าการทำงานร่วมกันในชุมชน และในบางประเพณีการขอทานเป็นโอกาสในการปลูกฝังความอ่อนน้อมถ่อมตน และความเมตตาการขอทานตัวอย่างเช่น ไม่ใช่แค่เป็นวิธีการหาเลี้ยงชีพ แต่ยังเป็นการฝึกฝน ความอ่อนน้อมถ่อมตนที่พระภิกษุรับสิ่งที่มอบให้ด้วยความขอบคุณ พร้อมรับรู้ว่าการมีชีวิตอยู่ของเขาขึ้นอยู่กับการสนับสนุนจากชุมชนการกระทำนี้ของการรับ โดยไม่ขอมากเกินความจำเป็นทำให้การ เราไม่ยึดติดยิ่งแข็งแกร่งขึ้น และสอนให้พระภิกษุใช้ชีวิตในความสอดคล้องกับความใจดีของผู้อื่นพิธีกรรมการขอทานสร้างความเชื่อมโยงพิเศษระหว่างพระภิกษุและชุมชนรอบข้าง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการแลกเปลี่ยนกันที่พระภิกษุให้แรงบันดาลใจทางจิตวิญญาณในขณะที่รับสิ่งของจากโลกภายนอกชุมชนเอง ก็ได้รับการเตือนถึงความสำคัญของการให้และการเชื่อมโยงระหว่างทุกชีวิต ซึ่งเป็นคุณค่าหลักของการปฏิบัติพุทธศาสนา สำหรับพระภิกษุการใช้ชีวิตแบบนี้หมายถึงการยึดมั่นในการละทิ้งตัวตนส่วนตัว และแนวคิดเรื่องการครอบครองในพุทธศาสนาแนวคิดเรื่องไม่ใช่ตัวตน อนัตตา เป็นสิ่งสำคัญ และชีวิตสงฆ์เป็นวิธีการปฏิบัติหลักในการสัมผัสประสบการณ์หลักการนี้ โดยการละทิ้งอัตลักษณ์ที่แน่นอนทรัพย์สิน และเป้าหมายส่วนตัวพระภิกษุพยายามที่จะละทิ้งการยึดติดกับอีโก้ตัวเอง เปิดช่องให้เขาสามารถรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าอัตลักษณ์ส่วนตัวการละทิ้งตัวตน นี้เป็นเรื่องที่ท้าทาย เพราะจิตใจมนุษย์มีแนวโน้มที่จะยึดติดกับอีโก้ พ่อและการสร้างของมัน แต่ก็เป็นการทำงานนี้ที่ทำให้พระภิกษุก้าวหน้าในเส้นทางจิตวิญญาณทุกครั้งที่เขาตัดสินใจ ที่จะไม่ครอบครองสิ่งใดๆ ไม่ตอบสนองด้วยการยึดติดหรือไม่ยืนยันอัตลักษณ์ของตัวเอง เขาจะทำลายรากฐานของอีโก้และเข้าใกล้สภาวะเสรีภาพภายในที่สมบูรณ์ และความเมตตาสากลของพุทธศาสนา นอกจากนี้รูปลักษณ์ของพระภิกษุเอง เช่นการโกนศีรษะ และการสวมใส่ชุดธรรมดา ก็มีสัญลักษณ์ที่เกินกว่าตัวตนส่วนบุคคล และแสดงถึงการแสวงหาชีวิตที่มุ่งให้บริการแทนที่จะโดดเด่น หรือต้องการการยอมรับพระภิกษุได้กลายเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประเพณีร่วมที่รูปลักษณ์ที่เหมือนกันสะท้อนถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันของจุดประสงค์ และความอ่อนน้อมต่อชีวิตรูปลักษณ์ที่เหมือนกันของพระภิกษุเช่นชุดะที่เหมือนกัน และศีรษะที่โกนแล้ว ยังเป็นการเตือนว่าในเส้นทางจิตวิญญาณไม่มีลำดับชั้น หรือความเหนือกว่าในการปฏิบัติทุกคนต่างแสวงหาความจริงเดียว กันและความเสมอภาคภายนอกเป็นการแสดงถึงความเสมอภาคที่แท้จริงในทุกชีวิตการสวมชุดที่เหมือนกันนี้ จึงเป็นการแสดงออกที่ชัดเจนของความตั้งใจที่จะสลายกำแพงระหว่างตัวเอง และผู้อื่น และยอมรับแนวคิดที่ว่าทุกคนมีสาระที่เหมือนกัน การใช้ชีวิตในลักษณะนี้ พระภิกษุไม่เพียงแค่เปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ยังเป็นการสอนผ่านภาพให้กับคนรอบข้างเขากลายเป็นตัวอย่างที่มีชีวิตของการแสวงหาความสงบภายในแทนที่จะยอมจำนนต่อความวุ่นวายที่ไม่มีที่สิ้นสุดในชีวิตสมัยใหม่การโกนศีรษะชุดธรรมดา และการดำเนินชีวิตที่มีระเบียบวินัยของพระภิกษุสื่อสารข้อความที่ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในทรัพย์สิน หรือรูปลักษณ์ส่วนบุคคล แต่ในชีวิตที่มุ่งสู่ความสงบการรู้จักตัวเอง และความเมตตาสำหรับชุมชนการมีพระภิกษุอยู่ในที่นี้เป็นการเชิญชวนให้ผู้คนพิจารณาชีวิตของตนเอง และการตัดสินใจในแต่ละวันเพื่อกระตุ้นให้มีท่าทีที่มีสติและปล่อยวางจากทรัพย์สินและรูปลักษณ์ภายนอก นอกจากนี้ความมุ่งมั่นของพระภิกษุในความเรียบง่ายใช่วยอให้พวกเขาพัฒนาความขอบคุณที่ลึกซึ้งต่อสิ่งที่ชีวิตมอบให้ความขอบคุณนี้ที่พระภิกษุฝึกฝนในการใช้ชีวิตที่มีน้อยและมีตารางชีวิตที่ไม่หรูหราไม่ได้จำกัดอยู่แค่สิ่งของที่พวกเขาได้รับแต่ยังรวมถึงทุกสิ่งที่อายุรอบตัวพอพวกเขาตั้งแต่การอาหารเรียบง่ายที่หล่อเลี้ยงร่างกายของพวกเขาไปจนถึงการมีปฏิสัมพันธ์เล็กๆกับชุมชนที่สนับสนุนการดำรงชีวิตของพวกเขาในพุทธศาสนาความขอบคุณเป็นการปฏิบัติที่จำเป็นที่ช่วยให้พัฒนาความเมตตาและจิตใจที่สงบเพราะเมื่อรับรู้ถึงของขวัญทอ กูชิ้นที่ชีวิตมอบให้พระภิกษุจะย้ำเตือนตัวเองว่าไม่มีอะไรที่เขาสมควรได้รับแต่ทุกอย่างคือการแสดงออกของความใจดีและการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันระหว่างชีวิตทุกชีวิตสภาวะจิตใจนี้ทำให้พระภิกษุเห็นคุณค่าทุกสิ่งในชีวิตและตระหนักถึงความอุดมสมบูรณ์แม้ในสถานการณ์ที่เรียบง่ายที่สุดและในวัตถุที่พื้นฐานที่สุดท่าทีนี้ในการชื่นชมสิ่งที่ได้รับจะค่อยๆสร้างมุมมองของเขาต่อโลกช่วยให้เขามองเห็นเกินกว่ารูปลักษณ์และความต้องการภายนอก การฝึกฝนความขอบคุณจึงเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่ช่วยให้พระภิกษุรับมือกับความยากลำบากได้ด้วยความสงบและการยอมรับแม้ในความยากลำบากการใช้ชีวิตในความเรียบง่ายไม่เพียงแต่ช่วยให้พระภิกษุหลีกเลี่ยงความไม่พอใจจากการยึดติดกับสิ่งที่ไร้สาระแต่ยังช่วยเสริมสร้างความรู้สึกของการสำนึกบุญคุณและความตั้งใจที่จะทำให้โลกนี้ดีขึ้นผ่านการกระทำที่เติมเต็มด้วยความเมตตาและสติ เมื่อพระภิกษุได้ฝึกฝนการปล่อยวางอย่างลึกซึ้งมากขึ้น เขาจะเริ่มสังเกตเห็นความละเอียดของอารมณ์และความคิดที่เกิดขึ้นในจิตใจ และเรียนรู้ที่จะไม่ระบุว่าเป็นตัวตนของตนเองแทนที่จะตอบสนองโดยอัตโนมัติต่อความต้องการหรือการหลีกเลี่ยงเขาจะสังเกตเห็นทุกแรงกระตุ้นด้วยจิตใจที่สงบและมีการสืบสวนรับรู้ว่าแรงกระตุ้นเหล่านั้นเป็นเพียงการเคลื่อนไหวชั่วขณะที่ไม่จำเป็นต้องกำหนดการกระทำของเขากระบวนการของการรับรู้ตนเองนี้ทำให้พระภิกษุเข้าใจธรรมชาติของจิตใจและรูปแบบที่ทำให้จิตใจเคลื่อนไหวได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นด้วยเหตุนี้ พ่อเขาจึงเริ่มเห็นการเกิดขึ้นของความปรารถนาและความกลัวเป็นเพียงการแสดงออกของจิตใจที่ถูกเงื่อนไขและค่อยๆเรียนรู้ที่จะไม่ยึดติดกับมันทุกความคิดทุกอารมณ์และทุกความรู้สึกจะถูกสังเกตด้วยท่าทางของการปล่อยวางและการยอมรับซึ่งจะทำให้พันธสัญญาของเขากับการหลุดพ้นจากความทุกข์แข็งแกร่งขึ้น การฝึกฝนจิตใจนี้ที่เกี่ยวข้องกับความใส่ใจและการตระหนักรู้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการพัฒนาปัญญาซึ่งเป็นพื้นฐานของการปฏิบัติในพระพุทธศาสนาเมื่อพระภิกษุฝึกฝนทักษะนี้ในการสังเกตโดยไม่เกี่ยวโยงข้องเขาจะเปิดพื้นที่ให้กับการรับรู้ที่ชัดเจนและแท้จริงเกี่ยวกับความจริงที่ปราศจากการบิดเบือนที่สร้างขึ้นจากอัตตาเขาเริ่มเข้าใจว่าจิตใจนั้นมีลักษณะเป็นการเปลี่ยนแปลงและสันติสุขภายในไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายนอกแต่ขึ้นอยู่กับสภาวะของความเข้าใจและความสงบที่เขาเผชิญหน้ากับแต่ละช่วงเวลาความเข้าใจนี้จะทำให้เขาเข้มแข็ง องค์ในการรับมือกับทุกปัญหาเพราะเขารู้ว่าความเป็นอิสระที่แท้จริงอยู่ที่ความสามารถในการรักษาสมดุลและการมีสติอยู่กับปัจจุบันโดยไม่ขึ้นกับความผันผวนของโลกภายนอก เมื่อเวลาผ่านไปสภาวะของการมีอยู่ในปัจจุบันและความสงบจะลึกซึ้งและคงทนขึ้นทำให้พระภิกษุสามารถเข้าถึงสันติสุขที่ไม่ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกแต่ขึ้นอยู่กับความชัดเจนภายในของตนเองเขารับรู้ว่าความทุกข์เกิดขึ้นเมื่อมีการยึดติดกับความคาดหวังความคิดที่ยึดติดกับตัวเองและความปรารถนาที่จะควบคุมชีวิตอย่างไรก็ตามเมื่อเขาอบรับความไม่ถาวรและการปล่อยวางเขาจะเริ่มสัมผัสกับอิสรภาพที่เกินกว่าความเข้าใจทั่วไปที่ซึ่งการผูกมัดจากความวิตกกังวลความโกรธและความไม่พอใจจะถูกค่อยๆละลายออกไป ดังนั้นการตัดสินใจโกนผมและใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายจึงไม่เป็นแค่สัญลักษณ์ภายนอกแต่กลับกลายเป็นการสะท้อนถึงการเดินทางภายในของการหลุดพ้นที่พระภิกษุกำลังดำเนินอยู่ทุกวันทุกการกระทำและทุกช่วงเวลาของความเงียบสงบกลายเป็นโอกาสในการลึกซึ้งในความเข้าใจนี้ในการใช้ชีวิตด้วยความขอบคุณและในการเพาะบ่มความเมตตาต่อทุกสรรพชีวิตการสละอัตตาความปรารถนาและสิ่งรบกวนจากโลกภายนอกเป็นการเชิญชวนให้สำรวจมิติที่สูงขึ้นของการรับรู้ซึ่งจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของชีวิตจะเปิดเผยออกมาไม่ใช่การแสวงหาความสุขทางวัตถุที่ไม่หัก ยึดยั้งแต่เป็นเส้นทางของการบรรลุผลทางจิตวิญญาณและการรวมเป็นหนึ่งกับธรรมชาติที่แท้จริงของจิตใจ ด้วยวิธีนี้พระภิกษุไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ยังเสนอให้โลกใบนี้เป็นตัวอย่างที่สร้างแรงบันดาลใจว่าสันติสุขที่แท้จริงไม่พบในทรัพย์สินหรือรูปลักษณ์ภายนอกแต่พบในปัญญาและการปล่อยวางที่เราปลูกฝังภายในตัวเราเองความเรียบง่ายของชีวิตสงฆ์จึงเป็นการแสดงออกของสันติสุขที่ลึกซึ้งความพึงพอใจที่แท้จริงและปัญญาที่เกินกว่าข้อจำกัดของโลกวัตถุซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้สะท้อนถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา